ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับของผม ในนามของสถาบันไอพีหรือว่าสถาบันเพื่อการพัฒนาและการศึกษาปัตตานี ที่ประเด็นที่ ที่ทางสถาบันไอพี ดูแลอยู่ก็คือเรื่องประเด็นเรื่องการศึกษาและก็ปัญญาชนปัตตานีที่จบจากต่างประเทศ ในส่วน ของปัญญาชนปัตตานีหรือว่าบัณฑิต บัณฑิต ลูกหลานคนปัตตานีหรือว่าลูกหลานคนชายแดนใต้ที่ไปเรียนต่างประเทศในข้อมูลปัจจุบันที่เราจัดเก็บก็คือประมาณสามสิบกว่าประเทศที่ลูกหลานคนชายแดนใต้หรือว่าคนปัตตานีไปเรียนไม่ว่าจะเป็นที่อาหรับหรือว่าแอฟริกา หรือว่าที่ยุโรปหรือว่าที่ออสเตรเลียและก็อาเซียนและก็เอเชียใต้ก็คือสรุปแล้วประมาณสามสิบกว่าประเทศ เกือบหมื่นคนที่ปัญญาชนหรือว่าบัณฑิตที่ไปเรียนต่างประเทศแต่ปัญหาหลักๆที่พอกลับมาในบ้านเกิดหรือว่ากลับมาที่จังหวัดชายแดนใต้ก็คือหนึ่งปัญหาเรื่องเรื่องอาชีพเรื่องการงานก็คือ อาชีพไม่รองรับแล้วก็อาชีพไม่ไม่ไม่เพียงพอต่อการ ต่อบัณฑิตที่จบมาเพราะว่า บัณฑิตจากปัตตานีที่ไปเรียนต่างประเทศไม่ใช่ว่ากลับมาแค่สอนอย่างเดียวปัจจุบันนี้มีหลากหลาย สาขาวิชาชีพที่บัณฑิตจากชายแดนใต้ไปเรียนเช่น เป็นแพทย์ เป็นทนายเรียนด้านสามัญเรียนด้านอะคาเดมิกเยอะ พอมากลับพอพอกลับมาที่จังหวัดชายแดนใต้หรือว่ากลับมาที่ปัตตานีก็คือไม่มีอาชีพที่จะรองรับในกับการที่ที่เขาได้เรียนมาทีนี้ก็ก็เกิดปัญหาบุคลากร บุคลากรที่มีคุณภาพเริ่มทยอยออกจากพื้นที่ก็คือไปหางานทำในกรุงเทพ ในพื้นที่ส่วนกลางของประเทศไทยในในพื้นที่ภาคเหนือในพื้นที่ภูเก็ตเยอะ ปัจจุบันนี้บุคลากรที่มีคุณภาพก็คือลดน้อยลงและก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ที่บุคลากรคุณภาพของคนปัตตานีจะกลับมาทำงานทีนี้ ข้อเสนอก็คืออยากให้รัฐบาล คุณเศรษฐารัฐบาลรัฐบาลใหม่ก็คือรองรับการพัฒนารองรับเรื่องนักศึกษาบัณฑิตหรือว่าปัญญาชนที่ที่กลับมาจากต่างประเทศไม่ว่าจะประเทศไหนก็คือ หรือว่าแม้กระทั่งที่จบมาในในประเทศก็คือ รัฐบาลก็ต้องคิดในเรื่องการต่อยอดงานที่เขาจะที่เขากลับมาปุ๊บเขาจะเขาจะทำงานอะไรตัวอย่างเช่น ให้ให้มีโรงพยาบาลที่เป็น ของเอกชนหรือว่า มีโรงงานที่สามารถรองรับเขาได้แล้วก็มีสถาบันที่ที่ที่เขาสามารถมาทำงานได้ไม่ใช่ จบมาปุ๊บก็คือหางานทำนอกนอกพื้นที่อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ส่วนประเด็นที่สองเรื่องเรื่องการศึกษา อย่าลืมว่า มิติของของพื้นที่ปัตตานีก็คือไม่เหมือนกับ ในมิติของของภาค ภาคภาคในประเทศไทยก็คือชายแดนใต้หรือว่าปัตตานีก็คือจะมีมิติเฉพาะหรือว่ามิติพิเศษก็คือ ในในประเด็นเรื่องการศึกษาอย่าลืมว่าสถาบันปอเนาะที่เราที่เราเรียกว่าปอเนาะ มีมาดั้งเดิมมี ถ้าถ้าตามหลักประวัติศาสตร์แล้วก็คือประมาณห้าร้อยกว่าปี อิสลามเข้ามาในปัตตานีก็คือ มาโดยปราชญ์ผู้รู้หรือว่าอาลิมอุลามะหรือว่านักการศาสนา ปราชญ์นี่แหละที่ที่มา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 ถ่ายทอดมาเผยแพร่ศาสนาแล้วก็มากับความรู้ด้วยแล้วก็ปอเนาะก็เกิดขึ้นมาพร้อมกับ นักปราชญ์ที่มาในในช่วงห้าร้อยกว่าปีที่แล้ว ปัจจุบันนี้ปอเนาะ มีมีมีประมาณห้าร้อยกว่าปอเนาะ แต่ปอเนาะที่ สามารถจดทะเบียนได้มีประมาณครึ่งหนึ่งเองก็คือสองร้อยกว่าปอเนาะเองแล้วก็ ยังมีอีกสองร้อยกว่าปอเนาะที่ที่อยู่ในอยู่ในค่ายก็คือเป็นปอเนาะเถื่อนหรือว่าปอเนาะ แขวนเขาเรียกว่าถ้าภาษาภาษาคนที่เรียกว่าถูกแขวนก็คือ ทางปอเนาะพยายามแล้วที่จะจดทะเบียนแต่ก็คือมันมีขั้นตอนเยอะมีเงื่อนไขเยอะมีระเบียบการเยอะ จากส่วนกลางจากศึกษาธิการจากสชทีนี้ ก็เสนอจากที่เราได้ได้ได้คุยกับทางโต๊ะครูทางผู้รู้ อยากจะให้ อยากจะอยากจะให้รัฐบาลลดเงื่อนไขต่างๆนะแล้วก็ให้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 มีเงื่อนไขที่ที่สะดวกที่สุดเพราะว่า ปอเนาะอย่าลืมว่าผู้รู้ ความรู้ของเขาไม่ใช่แค่ปริญญาตรีความรู้ของเขามีมากกว่าปริญญาตรี อันนี้แหละที่ที่ที่เป็นปัญหาของปอเนาะก็คืออยากเสนอว่าอยากจะให้รัฐบาลช่วย มาแก้ไขปัญหาเรื่องเรื่องปอเนาะให้ถูกถูกต้อง ตามตามกฎหมายแล้วก็ให้ให้สามารถจดทะเบียนโดยง่ายที่สุดตัวอย่างเช่นเมื่อปีสี่เจ็ดที่คุณทักษิณ ได้เป็นนายกช่วงนั้นแล้วก็คุณทักษิณก็ก็ก็เปิดนโยบายให้ ให้ผู้รู้หรือว่าให้ให้โต๊ะครูจดทะเบียนโดยไม่โดยเงื่อนไขไม่เยอะ แล้วก็ในช่วงนั้นปอเนาะก็จดทะเบียนแต่แต่พอมาหลังๆนี้ก็คือปอเนาะเกิดใหม่ก็เยอะทีนี้ก็เป็นปัญหากับสชกับศึกษาธิการเยอะอันนี้ก็อยากจะฝาก